สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองพบกับผมเช่นเคยครับเทวฤทธิ์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นรถ ปีลึกกันบ้างนะครับผม Toyota Tiger สี่ ประตูนะครับคันนี้เป็นรหัสเครื่อง สอง แอล นะครับมีเทอร์โบนะครับผม เจ้าของเดิมพ่วงเทอร์โบเพิ่มขึ้นมานะครับ รถสีเดิมนะครับเป็นรถตีเปลี่ยนนะครับผมสีขาวนะครับ เล่มตรงนะครับผมแม็กซิ่งขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผมสภาพยางพร้อมใช้งานนะครับผม สีขาวมีบันไดข้างมาเรียบร้อยนะครับ มี ผ้าใบปิดกระบะมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราดู ขอบยางนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับผม ประตู ยังอยู่ครบนะครับรถรับประกันนะครับไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับมีชนมีคว่ำนะครับ เรามี รับซื้อคืนนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผมก็จะมีเบาะชำรุดบ้างนะครับจุดโน้นนะครับหนังขาดนิดเดียวนะครับคอนโซลก็ พร้อมใช้งานนะครับสวยพอสมควรนะครับแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะครับเครื่องติดปกตินะครับ ใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ กระจกมือหมุนนะครับผม รถเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ไว้วิ่งบรรทุกนะครับขับเข้าไร่เข้าสวนได้สบายนะครับ เสียงเครื่องยนต์ปกตินะครับเดินเรียบนะครับ ไฟติดครบนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวติดครบทุกจุดนะครับผ้าใบเดี๋ยวเราไปดูนะครับข้างใน นะครับกระบะไร้หน้านะครับพร้อมใช้งานนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสีสันก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับสำหรับรถราคา หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ ภายในนะครับ อีกครั้งครับผม แอร์เย็นนะครับใช้ได้เลยนะครับ เลขไมล์นะครับผม สองแสนแปดพัน นะครับ เลขไมล์ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ เราไปดูห้องเครื่องยนต์กันครับด้านขวาด้วยนะครับอ่าโทษครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับโรงงานอยู่ครบนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ เดิมสวยนะครับ รถคันนี้ สภาพพร้อมใช้นะครับ ราคาแสนแปดพันเท่านั้นนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับ ดูห้องเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์นะครับผมสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ รหัสเครื่องเป็น สอง แอล นะครับ มีเทอร์โบ ที่เจ้าของเดิมเขาใส่เพิ่มเข้ามานะครับ เทอร์โบหนึ่งลูกนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เทอร์โบตัวนี้นะครับ ผมเพิ่งติดตั้งมานะครับ สภาพห้องเครื่องยนต์ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับทำงานปกติแอร์เย็นนะครับผมคันนี้ นะฮะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็พร้อมใช้งานนะครับ เดินเรียบปกตินะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ขับใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตร แล้วแต่แล้วแต่เราขับด้วยนะครับ แล้วแต่การใช้งานของเราด้วย นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่าง นะครับ ไฟนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟหน้านะครับ ติดครบหมดทุกจุดนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เลขคานหน้าก็ยังมีอยู่นะครับผม มีแต่พ่วงมาด้วยนะครับแต่แต่งนะครับผม สติกเกอร์นะครับ มีครบนะครับผม หน้าเดิมนะครับ ฟังเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์พร้อมใช้งานนะครับ สมบูรณ์นะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับ ถือว่า ได้ไปคุ้มๆเลยนะครับคันนี้ ราคาเพียง หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หากสนใจนะครับก็ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ กับผมได้เลยนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ รถที่ร้านยังมีให้เลือกหลายคัน ฝากติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ